เอาใส่ไข่อันหนึ่งครับ
ไม่ใช่นะ
น้องทำอะไรครับ
ทำ
ทำน้องทำอะไรครับ
ขนมปังปักทอง
โอ้นึกว่าโรตี
โรตี
นี่ก็ทำโรตี
ตีตีแบบปุ๊บปุ๊บเลย
เฮ้ยมียุงด้วยมียุงบนหัวเราด้วย ตบเลยนี่ไง
ยุงเป็นโควิดป่ะ
ไม่เป็น
โอเคป่ะ ถึงเวลาเรา dinner dinner time
ดินเนอร์กินอาหารคลีนที่เขาส่งมาให้นะครับผม
เอออาหารคลีนค่ะวันนี้เพราะว่าเราหนักมาหลายวันแล้ว
จริงๆนะดีนะ จริงๆเป็นตัวตัวเลือกที่ดีมากเลยอาหารคลีนอ่ะ
พรุ่งนี้เราจะกินอะไรนะ พรุ่งนี้เราจะกินชาบูของพี่หญิงมาเฟียนะคะ
เฟีย
ซึ่งมันเลิศมากกว่าจะได้ลงคิวนะ เพราะว่าตอนนี้คิวการกินนี่คือแบบ
แน่นมาก
แน่นแน่นทุกวัน กว่าจะได้จัดคิวได้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ เพราะว่า
กางเกงก็แน่นมากเลยตอนนี้
เออ พี่หญิงเขาก็ไม่ใช่น้อยๆนะจ๊ะ ลูกค้าเขาก็เยอะนะ โอเค so ไปแล้วนะคะ หุงอุ่น
หุง
ตุ๋น
หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หุงอุ่น
อ่ะลองทวนหน่อย
หุงอุ่น ตุ๋นต้มนึ่ง
อ่าลองพูดเร็ว
หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
โชว์แกโชว์ เหลือเชื่อ
แก้มไหนพี่แก้ม วันนี้สั่ง free day
ไม่เป็นฟรีเดย์ไม่เอาหนังอ่ะ
เขากินกัน
แต่น่องเขาสองชิ้นนะ
เอาลืมอ่ะ
นายบอกว่ามีไม่กินน่องอ่ะ
เอาลืมเอาไป เอาไป
บอกแล้วใช่ไหมให้สั่งน่องเยอะกว่านี้
ลืมอ่ะ
พระเอกในดวงใจพี่แกม
ทำไรอ้วน
ตัดเล็บ
กลางถนน
เนี่ย